ไปไหนเป้าถุงดำไปไหนครับ
ไปเก็บขยะทะเล
ไปเก็บขยะที่ทะเลเหรอ โอเคไป
ที่แฉลอยทั้งหมด
แล้วนอกจากเก็บขยะ เราจะไปไหนกันอีกอะครับเปอร์
ปล่อยปู
ปล่อยปูทำไมเราต้องไปปล่อยปูล่ะ
อ๋อ ไม่งั้นฝนตกไปหาแม่แล้วก็เพาะไข่ออกมา
โอ้จะได้กลับ
เอาไปฟักไข่กลับไปหาแม่เขาใช่ไหม โอเคนะเดี๋ยวเราไปปล่อยปูนะลูกเนาะและตอนปล่อยปู camper ปล่อยให้ดูด้วยนะแพนเตอร์ปล่อยด้วยนะครับ ไป
ถ้าจะปล่อยฉันก็จะปล่อยพัว พัว ถ้า ปล่อยพัวพัว ก็จะปล่อยตัวเล็ก
ได้ แต่วันนี้มีขยะไหมเนี่ยลูก เอาได้ไหม อะไรคะ
วันนี้ไม่มีขยะ
เออดีมีคนเขามาเก็บไว้เดี๋ยวเราก็ไปดูถึงเกิดเราไปเจอพวกขวดพลาสติกที่ลอยมาจากทะเล อะไรพวกนี้เราก็ได้เก็บได้ไง
นี่นู่นนะขยะ
ใช่ป่ะไปดูกัน
นี่ไงขยะ
วันนี้มีแต่เศษต้นไม้ ใช่
มันลอยเลย
ใช่ เดี๋ยวนี้พวกสัตว์บางครั้งสัตว์เขากินเข้าไปเขาก็จะตายไง ใช่ไหมถ้ามันลอยลงไปฝาเบียร์ฝาขวดน้ำตรงนั้นนะสีเหลือง นั่นไงฝาน้ำที่พื้นน่ะ จะเหยียบแล้ว
แล้วของหมด
อืมตรงนู้นมีอันนึงหนุนถุงอยู่หนุน ริมทะเล
หรอก
เออใช่
นะ
ฮะ
ไม่ใช่
นี่ตรงนี้ไงนี่ นี่
โอ้
อ่ะ
ก็ครับ
โอเคเก่งมากแล้ว มันจะได้เก็บขยะหรือเปล่านี้ จับอะไรอยู่นะ
โอ้
โอ้โห
แต่เท่าบ้า
คือก็รู้ ว่าเราเก็บไม่หมดท้องทะเลหรอก แต่ว่า ก็ในสิ่งที่เราเห็นเห็นอยู่พื้นที่ที่เราอยู่ ถ้าเราเริ่มจากตัวเราเองครับผมว่า มันก็น่าจะลดลงนะ อย่างน้อยก็บริเวณที่เราอยู่ก็ดูดีขึ้น อย่างน้อยลูกผมก็รู้ว่า อะไรควรทิ้งอะไรไม่ควรทิ้ง ทิ้งขยะลงทะเลแล้วเป็นยังไง อย่างน้อยเด็กๆก็ได้จะยังพอเข้าใจตั้งแต่เด็กแหละ เราอนุรักษ์หลายๆอย่างแต่ว่า เราก็ไม่ช่วยกัน เก็บขยะเลยอย่างเงี้ย สิ่งที่เราอนุรักษ์ไปอ่ะมันก็กลับไปกินขยะที่เราทิ้งกันไว้อีก เราปล่อยเต่าเราปล่อย สัตว์ทะเลหลายๆอย่างลงทะเล แต่สุดท้ายสัตว์พวกนี้ก็กลับไปกิน เศษขยะในทะเลอีกเราก็ช่วยลดกันดีกว่า ผมว่านะ อะไรครับ โอ้โหหาปูได้ร้อยตัวแล้วเหรอ?